วันหยุดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำชาบูกินกันนะครับ แล้วก็นั่งดูคลิปวิดีโอที่เราชื่นชอบกับหม้อชาบูแบบนี้นะครับ โอ้โห น้ำเดือดแล้วโอเคมา เดี๋ยวเรามาทานกันเลยนะครับ สันคอหมูครับ ลวกลงไปได้เลย แล้วก็จุ่มกับน้ำจิ้มนะครับคำโตๆเลย หวานฉ่ำเบคอนบางๆ จุ่มน้ำจิ้มนะครับ ซอสฉ่ำๆ กุ้งครับ กินกุ้งกัน สันคอหมูอีกแล้ว จุ่มน้ำจิ้ม กินชาบูไปด้วย ดูคลิปโปรดไปด้วย ดีจริงๆเลยนะครับ วันหยุดแบบนี้ไม่รู้จะทำอะไรกินดีนะครับ ก็ลองทำชาบูกินกันดูนะครับ แต่ถ้าท่านใดอยากได้หม้อชาบูแบบนี้นะครับ สามารถแตะไปดูลิงก์ตะกร้าเหลืองได้นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปกินสันคอฉ่ำๆก่อนนะครับ สันคอหมูฉ่ำๆ